ครับผมครับสวัสดีครับผม kunman เกม Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่เกม Mist Survival ใน part ที่ 4 นะครับผมลงช้าไปนิดนะเนื่องจากว่าตัดคลิปไม่ทันนะครับผมนี่หลังจากเมื่อ part ที่เราได้รถมาครับผมมาเจอบ้านหลังนี้เว้ยนี่แล้วมันก็มีเครื่องปั่นไฟเว้ยนี่เราเอาน้ำมันใส่เข้าไปนะครับผมแล้วก็กดสวิตช์นะฮะทีนี้บ้านของเรามันก็จะมีไฟใช้แบบไม่ต้อง craft เองเลยนะฮะ ไหนดูซิสวิตช์อยู่ตรงนี้นี่เป็นไงล่ะมีไฟใช้ด้วยเฮ้ยโคตรเท่ไม่ต้อง craft generator เลยนะครับผมโอ้โหสามารถมีไฟใช้ได้นี่แล้วมันมีจุดนี้ด้วยครับผมนี่มันมีปลั๊กไฟให้ใช้ด้วยเว้ย โคตรเท่เวอร์ชันนี้เห็นปะนี่ตรงนี้มันจะเป็นปลั๊กไฟเว้ยก็คือเราสามารถที่จะเอาของที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผมมาวางไว้ตรงบริเวณปลั๊กไฟแบบนี้นะฮะเดี๋ยวก่อนเอานี่เก็บก่อนนี่แล้วเราก็สามารถกดตรวจสอบบริเวณปลั๊กไฟได้นะครับผมมันจะมีพื้นที่ออกมาเห็นปะครับผมเป็นสีฟ้าๆนี่อะไรที่อยู่บริเวณพื้นที่ตรงนี้ก็สามารถที่จะใช้ไฟได้เลยโอ้โหโคตรเท่ครับผมระบบนี้ โคตรแจ่ม <laughs> อ่ะปุ๊บจัดวางถังแก๊สให้ดีก่อนมาปึ๊บโอ้โหแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งนะครับผมที่ผมค้นพบในเกมนี้ครับผมยิ่งกว่าการมีไฟฟ้าใช้ในบ้านนี่ครับผมนั่นคือนี่ครับนั่นคือสิ่งนี้ฮะเมื่อเราปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับผมปิด generator ซะโอเคแล้วเราก็กลับไปที่บริเวณที่มีสวิตช์ไฟนะครับผมแล้วก็เปิดสวิตช์ โชว์เห็นไหมครับผม สิ่งที่มหัศจรรย์ยิ่งกว่าการมีไฟฟ้าใช้ในบ้านนะครับผมนั่นคือการมีไฟฟ้าใช้ฟรีนะฮะ <laughs> เอ้ยเอ๊ะ เห็นไหมครับผมไม่ต้องเปลืองน้ำมันอีกต่อไปครับผมมันคือพลังงานแห่งโลกวิญญาณครับผมที่คอยหล่อเลี้ยงไฟฟ้าบ้านเราไว้นะฮะเอ้ยเพียงแค่คุณเติมน้ำมันแค่ครั้งแรกเท่านั้นนะครับผมครั้งต่อไปคือใช้ฟรีนะฮะเห็นปะน้ำมันก็เหลือเท่าเดิมนะครับผมแต่ว่าบริเวณที่เป็นปลั๊กไฟครับผมจะไม่สามารถที่จะใช้ไฟฟ้าได้เว้ยผมลองมาแล้วแต่ว่าตรงไหนที่เป็นสวิตช์ไฟให้แสงสว่างเนี่ยใช้ได้หมดเลย เยี่ยมไปเลยเดี๋ยวจะไปที่ปลั๊กไฟเปิดให้ดูนะฮะเห็นปะ บริเวณที่เป็นปลั๊กไฟมันจะใช้งานไม่ได้นะครับผมโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมขอให้มีไฟใช้ส่องสว่างก็พอละ จัดของในบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วไปฟาร์มของกันต่อดีกว่าไปปรึ้นนี่อีแดงลูกพ่อเฮ้ย บึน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 ไปดีกว่า บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับผมเห็นปะนี่เห็นไหมหน้าบ้านเรามีบ่อน้ำด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะอดน้ำตายนะครับผมว่างๆมาตกปลาได้ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนใหญ่ โอเคครับผมมาเริ่มฟาร์มกันเลยดีกว่าครับผมไล่จากบ้านหลังนี้ก่อนเลย บางทีนะครับผมระบบเสียงในเกมนี้นะครับผมมันอาจจะมีบางอย่างที่มันดังเกินไปนะครับผมอันนั้นก็ต้องทำใจนะเนื่องจากว่าระบบการ setting เสียงมันยังใช้งานไม่ได้นะครับผมให้ปรับลดเสียงเท่าไหร่มันก็ไม่ลดฮะ <laughs> บอกไว้เลย ครับ ไหนดูซิมีอะไรฟาร์มบ้างนี่เก็บหมดครับบอกไว้เลยว่าเมื่อเรามีรถแล้วเราจะเก็บให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ตรงนี้เก็บหมดครับเฮ้ยนี่โต๊ะเอาไปได้ปะเนี่ยไม่ได้เหรอ ช่วยเฮ้ยอันนี้สามารถที่จะเอาไปทำรถพ่วงได้นะเนี่ยแต่ว่าต้องมีมอเตอร์ไซค์น้อยเว้ยมอเตอร์ไซค์น้อยฮะ รถ ATV อ่ะ ครับ ข้างบนสวัสดีครับมีอะไรหรือเปล่า โอ้ผมชอบแสงเงาในเกมนี้มากอุ๊ยนี่กระสุนปืน ปั๊บ เนี่ยเชื่อไหมครับผมตั้งแต่ผมเล่นมาตั้งแต่ part แรกนะครับผมจน part เนี้ยถ่านไฟฉายผมเจอไม่กี่ก้อนเองครับผมเจอมาก้อนเดียวเองมั้ง โคตรหายากอะครับผมบอกเลย ปั๊บถ่านไฟฉายกับตะปูเนี่ยแบบโคตรหายากจริงๆครับผมยากมากยากมาก อ่ะโอเคครับผมเดินทางต่อนี่ไงก้อนหินเห็นปะเนี่ยแถบเนี้ย บริเวณตรงจุดเกิดเราแรกๆเนี่ยมันจะมีก้อนหินเต็มไปหมดเลยครับผมตามถนนเนี่ยบอกเลยว่าอยู่กันแบบสบายๆแล้วผมสังเกตว่านะครับผมแผนที่ในเวอร์ชันนี้นะครับผมมันก็คือแผนที่ใน Mist Survival ในเวอร์ชันแรกๆครับผมแต่ว่าเขามีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยแค่นั้นแหละครับผมเนี่ยเห็นปะเนี่ยตรงนี้นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมมันจะเป็นอุโมงค์เว้ยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นค่ายโจรค่ายหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็น school แล้วนะครับผมเห็นไหม แล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นศูนย์วิจัยสมัยก่อนที่มันมีแบบเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์อยู่อ่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบรอบๆส่วนพื้นที่ที่เป็นโรงแรมนี่เหมือนจะอยู่ที่เดิมนะครับผมมันจะแค่ปรับเปลี่ยนไปนิดเดียวเท่านั้นนะฮะบางทีผมขับรถอยู่ผมก็รู้สึกคุ้นๆหูคุ้นตาเหมือนกันนะคือเอาง่ายๆนะครับผม terrain ก็คือ terrain เดียวนะครับผมกับ Mist Survival ในเวอร์ชันแรกๆนะผมแต่ว่าจำไม่ได้แล้วเวอร์ชันไหนก็คือเวอร์ชันแบบ ไม่ใช่แรกสุดอะลองแรกสุดอะ <laughs> รู้เวอร์ชันไหนโอเคเนี่ยแล้วถ้าเราขับไปนะครับผมมันจะเจอสี่แยกที่มีค่ายทหารอยู่ซึ่งเวอร์ชันนี้ก็มีครับผมมันก็คือแผนที่เดียวกันกับเวอร์ชันแรกๆนั่นแหละฮะ โอเคก่อนอื่นปุ๊บเดี๋ยวเรามาเก็บน้ำมันกันก่อนนะฮะ ปึ๊บเราต้องการน้ำมันเพิ่มเติมนะฮะให้ตายเถอะ <laughs> ถังน้ำมันนี่ไม่เอาแล้วนะไม่บักถังน้ำมันแล้วนะแม่งหาโคตรยากเลย บทจะไม่มีก็ไม่มีจริงนะครับผมบทจะเจอก็เจอจังเลย ปั๊บปั๊บไหนดูซิมีอะไรให้ฟาร์มบ้างเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้น้องใจเย็นไอ้น้อง ปั๊บมาดูดน้ำมันก่อน เวลาดูดต้องดูดดีๆนะครับผม ปึ๊บ โอเค อย่าลืมนะครับผมทุกการกระทำในเกมนี้นะครับผมต้อง save ก่อนนะครับผมแล้วก็สำรองไฟล์ save เกมด้วยนะฮะ <laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะโอเคเฮ้ยคันนี้ฟาร์มไม่ได้ครับผมฟาร์มน้ำมันไม่ได้ แล้วรถตู้คันนี้ล่ะดูสิ มีถังน้ำมันหรือเปล่าอันนี้ไม่มีฮะ ไม่มีอันนี้เป็นรถตู้ประกอบฉากนะจ๊ะ ปั๊บปะลุยต่อลุยต่อครับผมบูนบูนบูนนี่ไงค่ายทหารเห็นไหมบอกแล้วว่ามันต้องมี ปุ๊บแล้วก็ เปิดดูสิมีอะไรอยู่หรือเปล่าโอ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยเจอกระเป๋าใบใหม่เลยว่ะ ไอ้ฉันอยากได้กระเป๋าเหลือเกินอ่ะตอนนี้ อันนี้ก็ไม่มีอาช่วยแป๊บไม่มี เครื่องยนต์มีไหมไม่มีเฮ้ยเครื่องยนต์หายากอยู่นะ รู้สึกว่าตั้งแต่ผมเล่นมาผมเจอ2เครื่องยนต์อีกเครื่องยนต์หนึ่งอยู่ที่ตัวผมอีกเครื่องยนต์อยู่ที่รถคันไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้ละ คือตอนนั้นไม่ได้เก็บมาครับผม ของมันเต็มตัว โอเค อ่ะ ปึ๊บเรียบร้อยอันนี้ดูดใส่ยังเฮ้ยอย่านะอย่าโอ้โอ้ใจหายวาบใจหายวาบ เฮ้ยเราก็ดูว่ามันจะค้างอีกแล้ว ไหนไหนไหน ดูตามรถโรงเรียนสิมีอะไรให้ฟาร์มหรือเปล่า ช่วยแป๊บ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 เฮ้ยแต่ผมชอบมากเลยนะเกมนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะทั้งที่บั๊กมากมายขนาดนี้ มันอาจจะเป็นเพราะความรู้สึกแรกที่เราเล่นมาครับผมตั้งแต่เวอร์ชันแรกมันว้าวไงฮู้ เป็นเกมที่คนไทยทำมาในประมาณนี้นะครับผมมันก็เลยรู้สึกว้าวแล้วก็ประทับใจนะครับผมในการเล่นครั้งแรกแล้วมันแบบเป็นแนว Survivor ที่เราชอบด้วยไงเรียกได้ว่านะครับผมเล่นตั้งแต่แบบเปิดช่องเกมแรกๆเลยนะครับผมแล้วก็ตั้งแต่คนดูแบบ subscribe แค่หลักพันครับผมจนกระทั่งคน subscribe หลักแสนแล้ววะ <laughs> ให้ตายเถอะเป็นเกมคู่บ้านคู่เมืองจริงๆครับผมแล้วเกม Mist Survival นะครับผมก็จะมีการอัปเดตใหม่นะครับผมในช่วงที่ผมเกิดวิกฤตทุกครั้งเลยครับผมถามว่าวิกฤตอะไรครับผมวิกฤตไม่มีเกมจะเล่นนี่เลยครับผมให้ตายเถอะ <laughs> เฮ้ยสังเกตได้ว่านะครับผมก่อนหน้านี้นะครับผมก็จะนอยๆหน่อยครับผมลงคลิปน้อยนะแล้วก็แบบเล่นเกมอะไรแม่งก็แบบไม่หนุกครับผมคือแบบมันพวกเกม Early Access มันเยอะนะช่วงนี้แล้วแบบเกมมันเหมือนทำมาแบบครึ่งๆกลางๆครับผมเฮ้ย บ้านสีขาวในตำนาน เดี๋ยวก่อนผมขอเก็บของก่อนแป๊บแป๊บแป๊บบ้านสีขาวในตำนานยังอยู่ครับผม เดี๋ยวก่อนนี่ไงโอ้ยผมว่าได้ย้ายบ้านแล้วว่ะผมว่าบ้านหลังนี้ต้องมี generator อย่างแน่นอนครับผมโอเคมาในระหว่างฟาร์มของก็ผมก็กลับมาคุยกันต่อนะครับผมเข้าประเด็นเดิมนะฮะก็คือในช่วงที่ผมแบบไม่ค่อยจะมีเกมจะเล่นนะครับผม Mist Survival มักจะมีการอัปเดตใหม่ตลอดนะแล้วเราก็แบบตื่นเต้นทุกครั้งนะครับผมที่จะได้เล่นเกมนี้นะฮะเรียกกันได้ว่าไม่รู้เป็นอะไรครับผมมันช่างมีมนต์ขลังเหลือเกินโอเคเดี๋ยวเราไปดูบ้านสีขาวกันดีกว่า <laughs> ผมว่าเสน่ห์มันน่าจะอยู่ตรงที่เรามีรถกระบะแล้วก็สามารถที่จะขนของได้แบบเหมือนเราจะไปปล้นบ้านชาวบ้านเลยแบบเนี้ย <laughs> เอ้ยนี่ไงบ้านสีขาวเฮ้ยนี่ มีนี่ด้วยครับผมรถนอนรถนอนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอันนี้อยากได้ แป๊บนึงแป๊บนึง ใช้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยอันนี้ได้ครับผมเฮ้ยลองเลยลองเลย ปั๊บอะไรวะเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้เราไม่ต้องสร้างบ้านได้ปะเนี่ย เราสร้างบ้านบนรถนอนได้ไหมแล้วก็ อยู่กินบนนี้เลย <laughs> โอเค เฮ้ยมันคือแบบรถในฝันของผมเลยนะครับผมรถที่สามารถนอนได้อะฮะแล้วก็แบบท่องเที่ยวไปทั่วนะฮะ อ่ะปุ๊บอันนี้กดอะไรอ่ะหรือว่าเราต้องไปกด อ๋อเราไปกดด้านล่างใช่ไหม อ่ะชแวบแบบนี้เหรออุ้ย เฮ้ชิโดชิเดโอ้โหเฮ้ยบ้านสีขาวโอเคอย่าไปดูบ้านสีขาวกันดีกว่า อันนี้ เขาที่เขาทำอะเยี่ยมอันแอน <laughs> โอเค มาถึงเวลาแล้วก็แหมอัปเดตมาขนาดนี้ทำไมไม่ทำรถ10ล้อไปเลยล่ะจะเกรงใจไปทำไมล่ะครับผมทางผู้พัฒนาอัปเดตรถ10ล้อมาเลยจบๆครับผมเอาแบบคันใหญ่ๆแบบขนได้แบบทั้งบ้านอะไรประมาณเนี้ยเฮ้ย <laughs> โอเค อ่ะเฮ้ย แต่ว่าการพ่วงมันดูแข็งๆไปหน่อยนะครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมนี่เดี๋ยวเขาก็พัฒนาไปเรื่อยนะ ช่วยแวบไหนขอดูบ้านหลังนี้สิ ก่อนอื่น ผมจำได้ว่าตรงนี้มันจะมีหมีอยู่ครับผมพยายามหาหมีอยู่ถ้ามีหมีนี่เยี่ยมเลยครับผมมันจะเป็นเนื้ออย่างดีให้เราเลยฮะ ด้านหลัง อันนี้ ปึ๊บเฮ้ยอันนี้ก็ฟาร์มได้นะเนี่ยเฮ้ยไอจักรยานคันนี้ยังอยู่เลยเหรอ ด้านหลังบ้านหลังนี้จะเป็นบ่อน้ำถ้าผมจำไม่ผิดอันนี้ขึ้นได้ไหมขึ้นไม่ได้นี่ไงล่ะ generator เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องขอแบ่งน้ำมันจากรถของเรานะครับผมเอามาใส่ generator ซะหน่อยนะฮะเพื่อทดสอบระบบไฟ <laughs> ถามว่าทดสอบทำไมเหรอครับผมก็อยากจะเห็นว่ามันจะมีไฟใช้ฟรีหรือเปล่า แวบเฮ้ยอันนี้กดเซตบ้านเลยครับผม เยี่ยมไหนขอเข้าชมหน่อยสิบ้านตัวอย่างเฮ้ยมีเฟอร์นิเจอร์ครบครันครับผมแล้วก็มีตู้เก็บของบ้านเดิมเลยฮะนี่แหละครับผมบ้านเดิมของเรา เฮ้ยสิ่งที่เพิ่มใหม่ก็คือมีทีวีให้ดูด้วยเยี่ยม ว้าวหลังบ้านก็เป็นบ่อน้ำ อันนี้ ไหนดูชั้น2สิเฮ้ย แชวบโอ้เฮ้ยที่นอนมีให้พร้อมครับผมตู้เสื้อผ้าก็มี เฮ้ยแจ่มเลยฮะ โอ้ยมีสวิตช์ไฟด้วยนะ อันนี้ช่องเก็บของเพียบ ผมว่าบ้านหลังนี้ไม่น่าจะมีให้เราฟาร์มครับผมมันคือบ้านที่ใช้สำหรับให้เราอยู่ครับผม ห้องนี้เป็นห้องอะไรเนี่ยห้องเสื้อผ้าเหรอ เก็บมาก่อน ตรงนี้ปุ๊บแต่ก่อนห้องนี้มันจะเป็นห้องตันๆนะฮะอ๋ออันนี้เปลี่ยนเป็นห้องน้ำ อันนี้ไม่มีอะไรให้ฟาร์มเลยเฮ้ยสวยครับผมสวยสวยสวย มันสมบูรณ์แบบมากครับผมบอกเลยบ้านหลังนี้นะฮะบ้านสีขาวในฝันของเราเฮ้ยเรียกว่าเป็นบ้านในตำนานเลยนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเราออกไปดูโรงรถด้านข้างสิ ปั๊บ เดี๋ยวก่อนแชวบเฮ้ยตรงนี้มี ATV ด้วยครับผมเห็นไหม อุ้ยแล้วก็มีแบบรถพ่วงด้วย <laughs> แค่ไม่ต้องไปไหนแล้วตรงนี้จบ เลยฮะ อยู่ตรงนี้แหละ นี่มีรถพ่วงพร้อมเลย ไหนปั๊บ ตรงนี้ เปิดประตูหน่อยให้แสงสว่างมันเข้า เฮ้ยมีโต๊ะครับครับโต๊ะครับเอ้ยโต๊ะเป็นคนเรียบร้อยโต๊ะครับ ปั๊บแล้วก็ เอ้ยโหช่องเก็บของพร้อมเลยว่ะแต่ว่าตู้ใบนี้ไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้นะครับผม ไอ้นี่ถังแก๊ส โอเคอันนี้ก็ถังแก๊สน้อย เฮ้ยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเฮ้ยเดี๋ยวมาทดสอบระบบไฟดีกว่าก่อนอื่นเราต้องเอาโต๊ะคราฟไปเก็บไว้ที่บ้านหลังใหญ่เว้ย <laughs> โอ้เฮ้ยบ้านหลังนี้ดีผมตัดสินใจแล้วครับผมเวอร์ชันนี้ผมจะอยู่ที่นี่แหละฮะขี้เกียจไปไหนละอ่ะปั๊บ เดี๋ยวเราไปย้ายของนะครับผมจากบ้านหลังนู้นนะครับผมมาบ้านหลังนี้นะฮะ เฮ้ยไปวางไว้ตรงไหนดีว่าโต๊ะคราฟเนี่ย เราฝากไว้ตรงนี้ก่อนได้ไหมฝากไว้ตรงนี้ก่อน จึ๊บจึ๊บนี่ไม่ต้อง craft โต๊ะ craft เองเลยครับผมมีโต๊ะ craft ใช้เฉยเลยเฮ้ย ย้ายสิครับผมรออะไรอยู่ย้ายครับ <laughs> ขนของมาบดบ้านครับผมโอ้เตาโกงเตาแก๊สถังน้ำมันโอ้ยต้นมงต้นไม้เอามาหมดเฮ้ยไอ้ต้นส้มต้นแรกผมยังอยู่เลยนะฮะ ไว้ได้ครับผมมันคือต้นส้มของเราเราต้องปลุกชีพมันขึ้นมาอีกครั้งเอ้าเฮ้ย เอ้าบ้านหลังใหญ่มันอยู่ตรงนี้เหรอ ไอ้ชิบหาย <laughs> มันอยู่ข้างๆบ้านหลังน้อยเรานี่เองครับผมไอ้ทำไมผมมองไม่เห็นตั้งแต่แรกอะแหม อยู่ติดกันเลยครับผมอยู่หลังบ้านนี่เองปาโถ เอาไม่เป็นไรครับผมจะได้ขนของง่ายๆหน่อยอ่ะ มา ขนของลงจากรถก่อนเลยครับผมเฮ้ยนี่เตาปิ้งนี่มันใช้ได้ปะเนี่ยนี่เอาหมดครับผมอะไรที่มันประดับบ้านได้ผมเอาหมดเลยฮะบอกเลยว่าเกมนี้เน้นแต่งบ้านอย่างเดียวฮะซอมบี้มันก็ไม่เท่าไหร่ครับผมโจรมันก็เหมือนกับพนักงานเซเว่นดีๆนี่เองครับผมหิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะครับผมเฮ้ยสวัสดีครับรับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไปครับผมโป้งเข้าให้เข้าหัวครับผม แล้วก็ชิงขนมจีบมันมาแวบแป๊บ โอเคนี่อันนี้เอามาประดับบ้านสวยงามฮ่าเอ้ยต้นส้มของฉันเอ้ย อ่ะเอาต้นส้มออกก่อน วางไว้ตรงนี้ใช่ไหมไม่รู้ต้นอะไรครับผมผมเรียกต้นส้มอ่ะ <laughs> เฮ้ยมีกระถางต้นไม้ตรงนี้ด้วยว่ะเฮ้ยต้องเอาต้นอะไรมาปลูกสักหน่อยนะเนี่ย อ่ะขนของลงขนของลงอ่ะช่วยแป๊บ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 มาใช้เวลานิดนึงนะฮะเฮ้ยขั้นตอนนี้ ทำการปิดเครื่อง generator ก่อนปุ๊บนี่ผมเติมน้ำมันไป 3% เท่านั้นนะครับผมจะลองซิว่าเราจะมีไฟใช้ฟรีหรือเปล่าครับผม ปั๊บปั๊บนี่ปิด generator แล้วนะเฮ้ยแค่เหมือนกันเลย มีไฟใช้ฟรี เหมือนกันนะครับผมในส่วนที่เป็นปลั๊กไฟไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับผมแต่ว่าในส่วนให้ความสว่างนี่ใช้งานได้หมดเลย เยี่ยมโอ้โหเคบ้านยังสวยอ่ะ เอ้ยเวอร์ชันนี้มีซอมบี้แบบทะลุกระจกเข้ามาป่าวะเนี่ยไม่น่าจะมีนะ ปั๊บ มาไหนดูซิสวิตช์ไฟอยู่ไหนวะ จะลองเปิดทางบ้านเลยนะไฟ ดูซิว่ามันจะกินไฟหรือเปล่าผมจะเปิดทิ้งไว้เลยฮะ นี่ห้องนอนเปิดไว้แบบนี้ปั๊บห้องนี้ก็เปิดฮะเปิดไม่ทั้งบ้านเลยเฮ้ยอันนี้ไม่ติด ทำไมไม่ติดอ่ะ เฮ้ยไฟตรงนี้ไม่ติดผมว่าเขาไม่ได้ต่อไฟให้เราแน่เลยฮะอุ้ยอ๋อมาติดในห้องน้ำ โอ้มันอย่างนี้นี่เองอ๋อนี่ตรงนี้มีสวิตช์อันนึง เฮ้ยต้องเช็คไฟในโรงรถด้วยนะ เฮ้ยมีไฟใช้ด้วยครับผมในโรงรถน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะมันมี3สวิตช์แล้วอีกสวิตช์หนึ่งมันไฟตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ไฟตรงไหนอ๋อไฟหน้าบ้านเฮ้ยอันนี้ เจ๋งอันนี้เจ๋ง โอ้ยเคนี่มันที่เก็บของชัดๆเลยขอบอก มันช่างสมบูรณ์แบบเหลือเกินสถานที่แห่งนี้ แล้วก็ขนของลงจากบ้านรถด้วยนะฮะ ปั๊บนี่ตู้เตอร์ขนมาหมดครับบอกเลยว่ารถบ้านนี่แบบโคตรดีฮะมันทำให้เราแบบขนของได้เยอะมากขึ้นด้วยนะ นี่เอาวางไว้วางไว้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาตรงนี้แล้วกันตรงนี้แล้วกันฝากไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยแต่งนะฮะบ้าน โอเค กลับมาที่เฮ้ยบ้านทะเลสาบของเรานะฮะไม่ใช่หรอกครับผมของอยู่ที่นี่เยอะมากยังไม่ได้ขนกลับไปเลย ปั๊บปั๊บปั๊บแต่ว่าตอนนี้เรามีเฮ้ยรถพ่วงมาแล้วไปครับ นี่เอ้ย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 ติดมะติดมะไม่ติดไม่ติดไม่ติดนี่ของเราอยู่ตรงนี้เยอะมากฮะโอเคจอดดีๆก่อน มาขนของกลับบ้านฮะ หมดครับผมบอกเลยว่ารอบเดียวหมดฮะ เดี๋ยวกันนะบ้านขาวอยู่ตรงนี้ป่ะนี่ผมจำได้มันจะมีเส้นทางตรงนี้ฮะ แล้วก็เลาะไปแล้วไปเจอบ้านขาว ปึ๊บ มันคือแผนที่เดิมครับผมของเวอร์ชั่นแบบแรกๆครับผมบอกไว้เลย ผมถึงจำได้มันแบบเฮ้ยมันคุ้นๆนะ แค่เขาเปลี่ยนแบบ terrain นิดๆหน่อยๆครับผมดัดแปลงให้มันแบบมีคลื่นมีอะไรที่แบบดูแบบไม่เหมือนเดิมอ่ะแล้วก็ต้นไม้เป็นรูปแบบใหม่นะฮะ โอเคจอดตรงนี้เลย ขนของมาเพียบเฮ้ย จอดก่อน นี่ฮะฟูครับผมบอกเลยฟูมาก เปิดประตูก่อน ใช่ไหมแล้วก็นะหาอะไรกินก่อนหิวน้ำมีน้ำให้กินไหมเนี่ย เอานี่โอเคครับผมมีน้ำตะป๋อนอยู่กินก่อนเลย เปาะเรียบร้อย สดชื่นเฮ้ย ขนของเข้าบ้านขนของเข้าบ้านอุ้ยของเยอะเลยดูดิ <laughs> เดี๋ยวค่อยจัดนะครับผมคือตอนนี้แบบยังปวดหัวอยู่ของมันเยอะเกิน เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ วางไว้ตรงนี้อันนี้เป็นกล่องใส่ปืนยังมีอีกครับผมมีเยอะมีเยอะ ที่เราฟาร์มมานะฮะ นี่แบบถ้าไม่ได้รถเข็นแบบใน part แรกนะครับผมบอกเลยว่าแบบยากครับผมชีวิตเราเผอิญเราไปเจอรถเข็นตั้งแต่ part แรกมันทำให้แบบชีวิตเราสบายมากขึ้นเยอะเลยอันนี้ก็วางไว้ตรงนี้ ปั๊บ โอเคเยี่ยมแล้วก็ในระหว่างที่ผมจัดของนะครับผมขอตัดออกไปแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานมากนะครับผมในการจัดของนะครับผมวิ่งไปวิ่งมาเป็นสิบๆรอบนะฮะโอเค มาเดี๋ยวไปเจอกันอีกครั้งตอนที่เราออกฟาร์มกันเลยดีกว่า เนี่ยผมว่าบ้านขาวเนี่ยครับผมดีที่สุดในแผนที่นี้แล้วครับผมเพราะว่ามันอยู่กลางแผนที่เลยแล้วมันก็ไปไหนสะดวกครับผมเนี่ยขับออกมานิดเดียวปุ๊บเจอค่ายทหารแล้วครับผมแล้วก็ฟาร์มของกันแบบรัวๆเลย มีอะไรให้ฟาร์มบ้างครับอันนี้ไม่มีเลยเหรอ โคตรมืดนะฮะ ของคือมีหมดแทบทุกอย่างแล้วขอถ่านไฟฉายสัก5ก้อนได้ไหมขอร้องเหอะ <laughs> โอเค มันหายากที่มาถ่านไฟฉายเนี่ย ปั๊บ ชวบแป๊บ ตรงนี้ไม่มีฮะเฮ้ยอยากได้กระเป๋าอ่ะ เอ้ยกระเป๋าไปไหนวะเนี่ยอันนี้เศษผ้าเก็บไปด้วยครับผมตอนนี้ผมเก็บเรียบนะฮะไม่ว่าจะมีอะไรเก็บเรียบเลยเพราะว่าเรามีรถแล้วไม่ต้องกลัว ดินเหนียวนี่ไม่เก็บดีกว่า โอเคโอเคปั๊บ เข้าไปดูด้านในนะฮะอับพื้นโอ้แถวนี้มีโจรปะวะ ไม่น่าจะมีโจรนะครับผม เฮ้ยอ่ะปั๊บ ฟาร์มของเรื่อยๆตึ๊บตึ๊บเฮ้ยตรงนี้มี generator ด้วยนะเฮ้ยตรงนี้ก็สามารถที่จะทำเป็นฐานทัพของเราได้เลยนะเนี่ยเอาค่ายทหารมาทำเป็นบ้านนะครับผมอุ้ยถังแก๊สก็ผมเก็บก่อนลืมไปใช่ไหมแป๊บแห่ บอกเลยว่าเก็บหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเฮ้ยไม่รู้จะขนไปทำไมเยอะแยะนะครับผมไอ้เจ้าถังแก๊สเนี่ย เฮ้ย อ่ะใช่ไหมปั๊บ นี่ถ้าบ้านไหนมีถังแก๊สเยอะๆนะครับผมมันเหมือนผู้มีความรู้ครับผมทุยตะกะไหนวะเนี่ย <laughs> เอออ่ะ ปั๊บ เก็บไปก่อน เฮ้ยเราต้องมีของเยอะๆก่อนครับผมยิ่งเยอะดูยิ่งดูรวยอ่ะปั๊บอุ้ยพายุมาเฮ้ยก่อนเก็บก่อนอ่ะช่วยอันนี้เก็บต้องกด E นะฮะ เฮ้ยแล้วผมชอบพายุในเวอร์ชันนี้มากเลยนะครับมันจะมีใบไม้แบบขุยๆฮะปลิวแบบโอ้โหแบบ <laughs> ติดหน้าติดตา แบบเอ้ยอะไรเงี้ยมันดูแบบยุ่งเหยิงดีครับผมเวลาพายุมานะ เดี๋ยวเราจะลอง save ก่อนนะครับผมครับเพราะว่าในระหว่างที่เราขึ้น tower นะครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะเราอาจจะตกลงมาตายก็เป็นได้ เพราะว่าผมจำได้ว่าเมื่อ part ก่อนใช่ไหมที่เราขึ้น tower ไปปุ๊บ แล้วขึ้นไปปุ๊บมันยืนหมิ่นครับผมเหมือนกับจะตกอ่ะอันนี้ยังไม่หมิ่นโอเคอันนี้ปลอดภัยฮะ โอ้ยเสียงพายุดังมาก จึ๊บจึ๊บจึ๊บปึ๊บมา ดูสิว่าบน tower มันจะมีกระเป๋าให้หรือเปล่าเนี่ย โอเคปลอดภัยอันนี้ปลอดภัย นี่ปึ๊บ นี่ปึ๊บ อ่ะอุ้ยพายุแรงมากเอ้ย อ่ะจึ๊บ นี่อันนี้กระเป๋าโอ้โหได้ใบแล้วขอบคุณครับโอ้โหดูลม ปุ๋ยปุ๋ย เฮ้ยนี่เรามาสร้างบ้านบนนี้ได้ปะวะ เอ้ยอันนั้นเป็นนอกอาณาเขตครับผม โอเคโอเค มา ลงก่อนลงก่อนจึ๊บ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  นี่โอ้ชอบใบไม้มากเลยมันปลิวว่อนเลยอ่ะดูเด็จังหวะเนี้ย อ่ะปึ๊บ ลงก่อน ปึ๊บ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  เฮ้ยตรงนี้มีบอสหนวดปลาหมึกอยู่ฮะเอ้ยสวัสดีนายเฮ้ยมันไม่สนใจรถกระบะเราเลยว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอแวะฟาร์มตรงนี้ก่อนครับผมตรงนี้มันจะมีโบสถ์อยู่ นี่มีโบสถ์อยู่แล้วก็ข้างในจะมีบอสหนวดปลาหมึกอยู่นะฮะ นี่ไง แต่ว่าเราจะไม่เผชิญหน้ากับมันแบบตัวต่อตัวครับผมเพราะเราไม่ใช่ลูกผู้ชาย เราเป็นลูกอีตุ๋ยนะครับผมอ่ะปั๊บ เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ อ๋อกวางมันจมดิน <laughs> โอเคปั๊บ ก่อนอื่น แชวบ ไหนดูซิ อุ้ยถังแก๊สดีแล้วอ่ะขี้เกียจเก็บแล้ว <laughs> ที่จริงเราสามารถที่จะถ่ายแก๊สในถังนะครับผมเก็บไปได้นะแต่ว่าผมขี้เกียจไงผมแบกไว้ทั้งถังเนี่ยนะฮะอ่ะปั๊บ แล้วก็มีของปะ ไม่มีครับผมให้ตายเถอะ อุ้ยแสงดีมากเลยผมชอบครับผมUnreal Engine 5 นะครับผมมันให้แสงที่แบบโคตรสมจริงเลยนะคือถ้าทำดีๆนะเกมนี้จะแบบ มันสามารถที่จะกลายเป็นเกมแบบที่มีภาพแบบสมจริงแบบโคตรๆได้เลยนะ ปั๊บ เนี่ยเพราะว่าโดย Unreal Engine 5 นะครับผมมันจะ แสงอะไรมันแบบมันให้มาดีอยู่แล้วอะ ปึ๊บ โอเคนี่เก็บมาก่อนเอ้ยอันนี้กล่องกระสุนเก็บมาฮะเก็บไม่หมดนะครับผมชั่วโมงนี้ นี่ไงล่ะนี่ล่ะเดี๋ยวก่อนหาที่สูงก่อนไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจโอเคลูกอีตุ๋ย ตีลูกอีช้างตุ๋ยโอ้ยโอ้ยวิ่งหนีวิ่งหนีโอ้ยติดอะไรอ่ะ เฮ้ยมันติดต้นหญ้าต้นหญ้ามันพันขาฉัน เรียบร้อย อีกตัวนึงอยู่นู่นครับผมโหดิ้นพงาบพงาบเลยอ่ะ ต้องสับไหมซ้ำครับซ้ำครับผม โอ้มันยังดิ้นอยู่เลยอ่ะ อะไรวะ เฮ้ย แล้วมันไม่ตายเหรอครับผมเฮ้ยไหนลองลงไปใกล้ๆมันได้ไหมหรือว่ามันจะเป็นความฉลาดของ AI ในเวอร์ชันนี้ครับผมเวลาเราเดินเข้าไปใกล้ปุ๊บมันก็จะแบบ แว่กัดเราอะไรแบบนี้เปล่าเฮ้ยอันตรายยังไงต้องขอลองนะอาจจะเป็นลูกไม้ของ AI ในเวอร์ชันนี้ก็เป็นได้นะเฮ้ย ยังไงมันแกล้งทุรนทุรายหรือเปล่า ผมว่ามันไม่ได้แกล้งแล้วล่ะครับผม <laughs> คงไม่ได้แกล้งแล้วแบบนี้ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยพอก็ได้แล้วแหม acting cut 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 พักกินข้าวได้โอ้กำลังอินครับผมกำลังอินกับบทบาทเฮ้ยโอ้แม่ค่าตัว300เล่นระดับพันเลยนะเนี่ยโอ้รับ เฮ้ยพอได้แล้ว มันยังไม่หยุดนะครับ อ่ะถ่ายปกคลิปแม่งเลย เหยียบหัวแม่งเลยอ่ะ เอาไงดีวะเอามีดฟันมันได้ไหมเอาขวานจาม อ่ะปลดปล่อยมันเฮ้ย ตกใจเฮ้ยมันไม่หลุดว่ะ มันไม่หลุดครับผม เรียบร้อยนี่เราได้ปลดปล่อยมันแล้วครับผมท่านผู้ชมไม่งั้นมันต้องดิ้นรนทุรนทุรายทุกข์ทรมานแบบนี้ตลอดไปนะฮะที่อาจจะกวางน้อยหวัดดีขอเนื้อหน่อย <laughs> ฉันมีเนื้อกวางกินแล้ว โอเคชำแหละมาให้หมดชำแหละมาให้หมดชึบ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรหมอก หมอก เฮ้ยหมอกมา หมอกมา นี่ก่อน หาที่หลบสิครับรออยู่ ปึ๊บมีคนบอกว่าพี่ผมอยากจะเห็นการเผชิญหน้ากับซอมบี้ภายในหมอก <laughs> มันจะมีเรื่องให้เผชิญอีกมากมายในเกมนี้ใจเย็นๆไอ้น้อง กินข้าวพักผ่อนก่อน <laughs> เราจะไม่ยอมเสียกระสุนไปกับเรื่องไร้สาระหรอกนะครับผมเพราะว่าการที่เราต้องยิงซอมบี้ในหมอกนั้นนะฮะมันจะทำให้เราสูญเสียกระสุนไปอย่างมากมายแต่ว่าความคุ้มค่านั้นมันไม่คุ้มค่าซะเลยสู้เรานอนหลับหนีดีกว่าครับผม <laughs> หมอกหายแล้วก็ผมเดี๋ยวเราก็สำรวจในโบสถ์กันดีกว่าหุ้ยมีอะไรอ่ะ อุ้ยมีอะไรหยุกหยุยเต็มไปหมดเลยอุ้ยมันน่ากลัว อุ้ย อู้มีไส้ตรงไส้ติ่งไหลเต็มไปหมดเลยฮะ เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะนั่นมันก้อนอะไรเดี๋ยวก่อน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  เฮ้ย ชวบมีของให้ฟาร์มมะคัมภีร์ไบเบิล อันนี้กรงนก เอ้ย เฮ้ยมันมีก้อนอะไรแดงๆอยู่ด้านหน้าครับผมหยุกหยุยหยุกหยุยอุ้ยดุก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  อุ้ยแสงโคตรดีครับผมมุมนี้ อันนี้ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่มีอะไรครับผมมีแต่ไอ้ดุกๆนะครับผมซึ่งมันก็ไม่ได้ทำร้ายเรานะเว้ย แล้วถ้าเราไปทำร้ายมันนี่มันจะได้อะไรกลับคืนมาเปล่าวะ ห้องนี้ มีอะไรห้องนี้มีกระเป๋า ได้กระเป๋าไปหนึ่งใบครับผมเฮ้ยมีความก้าวหน้านะวันนี้จะบอกให้ ได้กระเป๋ามา2ใบอ่ะ โอเคตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมมีอะไรปะมองดีๆนะฮะ คือในความมืดนี่ผมจะมองอะไรไม่ค่อยเห็นนะเนื่องจากว่า <laughs> ผมไม่มีถ่านไฟฉายฮะไม่หาโคตรยากเลย เฮ้ยตรงนี้ก็ไม่มีอะไรโอเคไปดีกว่าฮะไอ้ดุกดุยนี่ผมเห็นในตัวอย่างนะครับผมเขาเอาปืนไฟมายิงเว้ยไม่รู้ว่ายิงแล้วมันจะได้อะไรนะ โอเคแต่ที่ว่าที่แน่ครับผมเรากลับบ้านกันดีกว่า เฮ้ยชวบไป โอ้โหของเต็มคันรถบอกไว้เลย เนี่ยครับผมถ้าหากว่าในทฤษฎีของผมมันเป็นจริงแล้วก็ ว่าแผนที่นี้มันจะเป็นแผนที่เดิมของเวอร์ชันแรกๆนะฮะโรงแรมเนี่ยมันต้องอยู่ด้านขวาครับผมถ้าเราขับรถตรงไปปุ๊บด้านซ้ายมันจะมีซุ้มโจร ใช่ไหมน่าจะใช่ ใช่ไหมโรงแรมมันจะอยู่ด้านขวาถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าด้านซ้ายจะเป็นซุ้มโจรแล้วก็จะมีทางแยกไปด้านขวาขึ้นภูเขาอีกทีหนึ่ง นี่ไง นี่ไง นี่ไงเห็นไหมเห็นไหม โอ้โหผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Mist Survival ครับผมอย่างแท้จริงอะ ว้า เดี๋ยวก่อน มีโจรไหมมีโจรครับผมแต่ว่าเป็นโจรกระจอกนะฮะ ว่าเราก็จัดดิฮะ โบ เก้ เฮ้ยกำนันสไนเปอร์อ่ะเจอลูกซองกำนันเข้าไปโอ้โห หัวบานไปเลยครับ อ่ะไม่ต้องลุ้นเลย อ่ะ ชแวบ ไหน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 สวัสดีคุณโจรมันยังมองไม่เห็นเราครับผม มองไม่เห็นเหรอนี่แน่เบิกลูกตาให้ฮะจะได้แบบ ตากว้างๆอ่ะชแวบ มี3ตัวครับผมเฮ้ยแต่ผมจำได้ว่ากระท่อมหลังนี้มันจะมี เพื่อนเราไม่ใช่เหรอ ไอ้สกอตตัวอะไรสักอย่างอ่ะจำไม่ได้ <laughs> เฮ้ยอันนี้ก็จำเฮ้ยอะไรอ่ะใครยืนอยู่ตกใจหมดเลยไอ้บ้าเฮ้ย แต่ว่าอันนี้ไม่มีเวอร์ชันนี้ไม่มี ที่จริงมันจะมีห้องให้เรางัดด้วยนะนี่เศษเหล็กโอเคเฮ้ยนี่ดูรถก่อนดูรถก่อนเผื่อว่าจะมีเครื่องยนต์นะฮะ อันนี้ไม่มีว่ะเฮ้ยเครื่องยนต์หายากจริงครับผมขอถ่านไฟฉายได้มาสัก5ก้อนให้ตายเถอะอุ้ยมีธงชาติด้วยวะเดี๋ยวนี้ อะไรเนี่ยบินดิด3เฮ้ย เอ้าถ้าเรามาชักธงแบบนี้แล้ว โจรมันจะเกิดปะเนี่ยเอาอันนี้เหมือนกับเรามายึดบ้านเขาเลยนะเนี่ย เฮ้ยถ้าโจรมันไม่เกิดมันก็ไม่เฮ้ยผมว่ามันต้องมีการชิงธงคืนแน่ๆครับผม ถ้าหากว่ามีการแบบชักธงแบบนี้แล้วก็ เฮ้ย น่าจะใช่ฮะ คือถ้าเป็นธงเขียวนี่คือเป็นของเราแล้วนะครับผม เห็นไหมขึ้นธงเขียว ผมว่าสักพักมันต้องมีคนมาชักธงแดงแน่เลยฮะแล้วก็ต้องแบบชิงกันไปชิงกันมาแบบนี้เหรอให้ตายเถอะ <laughs> มันเป็นการแย่งชิงที่ไม่มีที่สิ้นสุด ก่อนอื่นปุ๊บฟาร์มของก่อน ชวบเอาระเบิดมาชวบโยนมาทางนี้ ปุ๊บแล้วก็กางเกงยีนเฮ้ยเยอะที่บ้านไม่อยากได้นะกางเกงยีนเนี่ยตัวเก่ายังใส่ยังไม่ขาดเลยเฮ้ยนี่ครับผมมีดอทด้วย ปั๊บ อันนี้ ปุ๊บ โอ้ขนมเอามาอันนี้กินได้ครับผมของดีของดี สรุปค่ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมไอ้พวกนี้ปืนพังผมไม่เก็บแล้วกันขี้เกียจเก็บฮะ เฮ้ยที่ไหนมีความโลภที่นั่นมีคนรวยเอ้ยทุยที่นั่นมีความวิบัติสิ เราจะไปสอนให้ท่านผู้ชมทำอย่างนั้นได้ยังไงเฮ้ยความโลภมันเป็นสิ่งไม่ดีแต่ว่าถ้าเรามีเยอะมันก็ดี ชวับโอเค แล้วก็ นี่ เอาวางไว้ก่อนชวับ โอ้โหได้ของมาเพียบครับผมบอกเลยว่าเต็มลังเต็มลังเอามาวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> จอดรถดีๆจอดรถดีๆปึ๊บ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 โอ้โหปึ๊บ เรียบร้อย นี่ประมาณนี้เลย โอ้โหนี่เปิดไลฟ์ขายของเก่าได้เลยนะเนี่ยดูดิของเต็มหน้าบ้านเลยฮะยังไม่ได้ขนเข้าบ้านเลยเก้เยอะเกิน ตรงนี้เปิดไฟก่อนนี่ ไฟฟรีครับผมเปิดแม่งไปเลยครับผมทั้งวี่ทั้งวันสบายเอ้ย นี่เป็นไงล่ะโอ้ผมตกลงนะครับผมว่าผมจะอยู่บ้านหลังนี้แหละไม่ย้ายละชัวร์ โอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะฮะก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้หรือว่าอยากให้ผมเล่นต่อแบบรัวๆนะครับผมยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันแล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากกันกดไลค์ให้ทางช่องนะครับผมคนละ1ไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย